ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการเตรียมสไลด์ thick thin film กันนะคะ ก็จะมี หนึ่ง แผ่นสไลด์ค่ะ สอง หลอด capillary ค่ะ หลอด capillary นะคะ เราจะใช้แบบที่ไม่มีสารกันเลือดแข็งค่ะ เนื่องจากการทำ thick film นะคะ ถ้าเกิดใช้สารกันเลือดแข็งเนี่ย ก็จะทำให้เลือดหลุดออกจากแผ่นสไลด์ได้ง่ายค่ะ แล้วก็จะย้อมสีได้ไม่สวยค่ะ สาม เมทานอลค่ะ ใช้ในการ fixation นะคะ สี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ค่ะ ใช้สำหรับทำความสะอาดแผ่นสไลด์ค่ะ และสุดท้ายเลือดค่ะ ค่ะ สำหรับวิธีการเจาะเลือดจากนิ้วนะคะ ก็คือเราจะใช้นิ้วของมือข้างที่ไม่ถนัดนะคะ โดยจะเลือกใช้นิ้วนางหรือนิ้วกลางนะคะ ซึ่งเป็นนิ้วที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน จะทำให้ความลดความเจ็บของผู้ถูกเจาะได้นะคะ ค่ะ นี่เราก็จะนวดบีบไล่เลือดก่อนนะคะ ก่อนจะเจาะเราก็ต้องใช้สำลีเช็ดทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็รอให้แห้งนะคะ จากนั้นใช้ลันเซปนะคะ เจาะบริเวณปลายนิ้ว แล้วก็บีบเลือดนะคะ ใช้สำลีนะคะ เช็ดเลือดหยดแรกออกไป บีบเลือดค่ะ ใช้หลอดแคปิลลารีเก็บเลือดเอาไว้นะคะ พอประมาณค่ะ หลังจากนั้นก็เก็บหลอดเอาไว้ แล้วก็เช็ดค่ะ ค่ะ สำหรับวิธีการเตรียม thin film นะคะ เริ่มด้วยการทำความสะอาดแผ่นสไลด์ก่อนค่ะ โดยใช้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์นะคะ ใช้เช็ดแผ่นสไลด์ให้สะอาดค่ะ แล้วก็รอให้แผ่นสไลด์แห้งนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมเลือดนะคะ โดยใช้หลอด capillary ดูดเลือดออกมาค่ะ ค่ะ หยดเลือดลงบนแผ่นสไลด์นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามมิลลิเมตรค่ะ นะคะ ค่ะ แตะสไลด์ตัวถ่ายไว้บนหยดไว้บนสไลด์ที่มีหยดเลือดนะคะ ให้ทำมุมประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า องศากับสไลด์ที่มีหยดเลือดนะคะ หลังจากนั้นก็ลากถอยหลังค่ะ แล้วก็ถ่ายไปข้างหน้านะคะ ค่ะ นี่คือ thin film ที่เราทำการถ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เวลาเราถ่ายเนี่ยนะคะ เราต้องใช้น้ำหนักและความเร็วที่สม่ำเสมอค่ะ ถ้าเกิดเราถ่ายช้านะคะ ก็จะทำให้ฟิล์มเนี่ยบางเกินไปอย่างเช่นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ และถ้าเกิดเราถ่ายเร็วเกินไปนะคะ ฟิล์มที่ได้มันก็จะหนาค่ะแบบนี้นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ปริมาณเลือดของเราก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ฟิล์มหนาแล้วก็บางเกินไป ถ้าเกิดเราใช้ปริมาณเลือดที่มากเกินไป ฟิล์มที่ได้ก็จะหนาค่ะ ส่วนถ้าเกิดใช้น้อยเกินไป ฟิล์มที่ได้ก็จะบางค่ะ และ pattern ลักษณะที่ถูกต้องนะคะ ของ thin film ก็คือเป็นรูปลิ้นหมาหรือว่ารูปกระสุนค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่ทำให้ฟิล์มของเราไม่สวยก็คือการเช็ดแผ่นสไลด์ไม่สะอาดค่ะ ถ้าเกิดเราเช็ดแผ่นสไลด์ไม่สะอาดนะคะ มันก็จะทำให้พื้นผิวของสไลด์เนี่ยไม่เรียบค่ะ ทำให้เวลาเราถ่ายเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เกิดการติดขัดแล้วก็เป็น ลักษณะไม่สวยงามแบบนี้ ค่ะสำหรับขั้นตอน fixation นะคะ ก็คือเราจะนำแผ่นสไลด์ที่เราทำ thin film เรียบร้อยแล้วนะคะ มาแช่ลงในเมทานอลนะคะ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราต้องรอให้เลือดแห้งก่อนนะคะ เราจึงนำมา fix ในเมทานอลได้ค่ะ โดยเมทานอลเนี่ยนะคะ ต้องท่วมตัวสไลด์เลยค่ะ แล้วก็รอ สามสิบ วินาทีนะคะ การ fixation นี่นะคะ เพื่อเป็นการตรึงสีของฮีโมโกลบินค่ะ ป้องกันไม่ให้เม็ดเลือดแดงแตกค่ะ เมื่อเราเอาสไลด์ไปย้อมสีหรือว่าถูกับน้ำ เราก็จะสามารถมองเห็นเม็ดเลือดแดงที่อยู่บนสไลด์ได้อย่างสวยงามค่ะค่ะสำหรับการเตรียม thick film นะคะ เราก็จะใช้สไลด์ค่ะ ที่ทำความสะอาดด้วย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์แล้วนะคะ มาหยดเลือดลงไปนะคะ โดยการทำ thick film เนี่ยค่ะ เราต้องใช้ปริมาณเลือดที่เยอะหน่อยค่ะ ใช้เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองเซนติเมตรนะคะ ค่ะ การทำ thick film นะคะ เราต้องทำการ hemolyze เม็ดเลือดแดงก่อน ก็คือการกำจัดเม็ดเลือดแดงโดยใช้แผ่นสไลด์อีกแผ่นหนึ่งนะคะ ใช้มุมของมันเกี่ยบนเม็ดเลือดนะคะ ค่ะ เมื่อเกลี่ยไปเรื่อยๆแล้วนะคะ เราจะทราบได้ไงว่าเมื่อไหร่ที่เราต้องหยุดเกลี่ย วิธีสังเกตนะคะก็คือเราต้องดูนะคะว่าเมื่อไหร่ที่เลือดเป็นเส้นยืดๆเมื่อไหร่ หมายความว่าความหนาของเลือดเนี่ยนะคะก็ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็รอให้เลือดแห้งนะคะ การทำ thick film เนี่ยนะคะ เราไม่ต้องไปทำปฏิกิริยา fixation นะคะ เนื่องจากเราต้องการจะทำลายเม็ดเลือดนะคะ ไม่ต้องการให้มันติดอยู่บนแผ่นสไลด์ค่ะ เราจึงไม่ต้องทำวิธี fixation นะคะ เฮ้ย ขนมปัง รู้หรือเปล่าว่าข้อดีของ thin film คืออะไร
ข้อดีของ thin film จะใช้สำหรับการเริ่มวินิจฉัยแยกเชื้อ แล้วก็จะช่วยให้เห็นลักษณะแล้วก็การติดสีได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แล้ว thick blood film อ่ะ
Thick blood film เหรอ เราจะใช้ในกรณีที่ต้องใช้กับจำนวนที่ผู้ป่วยที่เยอะๆค่ะ และทีเนี้ย
อ๋อ
มันจะประหยัดเวลาในการตรวจหาเชื้อ เพราะว่า thick film เราจะใช้ปริมาณเลือดที่เยอะกว่า thin film ค่ะ
แล้วมันสามารถใช้ในการตรวจอะไรได้บ้างอะสไป
Thick thin เหรอ ใช้ตรวจได้หลายอย่างเลยนะ อย่างเช่นที่เราคุ้นเคยกันก็คือมาลาเรียจ้า
ฟิลาเรียด้วย
อ๋อ ฟิลาเรียแล้วก็ยังมีลิสมาเนีย แล้วก็ทริพาโนโซม
ทิปพาโนโซ